เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหมคะ
ชอบนะคะ พื้นที่ใช้สอยก็เยอะ สวนก็สวย ลงทางด่วนมาแป๊บเดียวเนี่ยก็ถึงแล้วด้วย
ความคุ้มค่าทั้งหมดนี้ราคาเริ่มต้นเพียง 6.99 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ
6.99 ล้านบาท
6.99ล้านบาท เออทำไมแพงจังเลยตัวเองราคาเบากว่านี้มีไหม
ราคาเบากว่านี้ จะดีเหรอคะ
เออคือแบบพอดีผมไม่ค่อยชอบความวุ่นวายอะครับห่างเมืองหน่อยเงียบๆเดินทางไกลหน่อยก็ได้ และเป็นคนที่ชอบแบบ adventure นิดหน่อยครับ
ใช่ชอบ adventure
อ๋อ
ครับ
เฮ้ย น่ากลัวตัวเอง ไม่มีรถผ่านสักคันเลยอะ
ในส่วนของบรรยากาศ
แต่ไม่ต้องกลัวหรอกตัวเอง ยังไงเขาต้องไปรับประส่งตัวเองอยู่แล้ว
ถ้าเป็นระบบรักษาความปลอดภัย
พอแล้ว ไม่ไหวแล้ว
แต่ถ้าคุณลูกค้าเลือกอยู่โครงการของเรา
คุณจะได้บ้านที่คิดมาเพื่อคุณ บ้านที่คุณออกแบบความสุขได้ด้วยตัวเอง บ้านที่ตอบโจทย์ทุกเจเนอเรชั่นและเติบโตไปกับคุณ
เซ็นสัญญาเลยเหอะ เราหาแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วตัวเอง
บริทาเนีย 3 โครงการทำเลคุณภาพ รามอินทราคูคต BRITANIA คราฟ a Life You Love.